Always coming going, aren't you? And I have to clean up afterwards. ปราสาทใหญ่ แห่งวิญญา เงาทอดมา ในราตรี อาถรรพ์เท่าธุลี เหล่าภูตผี คอยชี้นำ หลอกหลอน กระซิบเสียง ด้วยสำเนียง แห่งเวรกรรม มังกรจะร่ายรำ ในลำนำ แห่งความตาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรานักขับลำนำและ maester แห่งปราสาท Movies Dinner จะขอชวนเพื่อนๆ มาพูดคุยกันหลังรับชมตอนล่าสุดของซีรีส์ House of the Dragon Season 2 ใน EP ที่ 3 The Burning Mill ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะคะที่ได้รับการเปิดเผยเรื่องราวใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ซึ่งถูกใส่เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากบทประพันธ์ต้นฉบับ ซึ่งบางส่วนเองเนี่ยก็แอบงงเหมือนกันค่ะว่าทำไมถึงเลือกเอามาใส่ และบางส่วนก็น่าเสียดายที่ถูกตัดรายละเอียดออกไป และแน่นอนนะคะว่าคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน episode ที่ 3 The Burning Mill ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูและไม่อยากโดน spoil นะคะ ก็ขอแนะนำให้ pause คลิปนี้ไว้ก่อน หลังจากดูจบแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วนะคะ ก็มาวิเคราะห์และก็เมาท์มอยไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ซีรีส์เริ่มต้นเรื่องราวด้วยความขัดแย้งในแดนลุ่มน้ำกับศึกเผาโรงโม่ Battle of the Burning Mill ระหว่าง Blackwood และ Bracken ซึ่งในส่วนนี้ซีรีส์ก็ได้นำเสนอไว้ตั้งแต่ในซีซั่น1แล้วนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยขัดแย้งกันในเรื่องเขตแดน แต่ในตอนล่าสุดที่พวกเราเพิ่งได้รับชมไปเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องราวในส่วนของความขัดแย้งนี้ถูกนำเสนอออกมาน้อยมาก พวกเราก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องความขัดแย้งของสองตระกูลนี้ให้เพื่อนๆฟังก่อน ว่าพวกเขามาเป็นคู่แค้นกันได้ยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของสองตระกูลนี้นะคะ พวกเราก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ จากผู้สนับสนุนของพวกเราเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยค่ะ พิกโนบี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทชงดื่ม ที่อัดแน่นไปด้วยสารประกอบสุดพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นพิกโนจินอลสารสกัดจากเปลือกสน ซันไฟเบอร์ สารสกัดไฟเบอร์จากถั่วกัว ซันฟิเอนีน สารสกัดจากชาเขียว 98% และสเปกตราสารสกัดรวมจากผักผลไม้ และสมุนไพร 27 ชนิด ช่วยลดความเหนื่อยล้าของสมอง ช่วยประคองให้หลับสนิท ช่วยให้การใช้ชีวิตไม่เครียด สดชื่นเหมือนได้ฟังขับลำนำ ความคิดเฉียบล้ำ เหมือนอ่านหนังสือของ maester เพิ่ม power ให้เหมือน Hand of the King สดชื่นได้ทันทีเพียงฉีกซองและชงดื่ม โปรโมชั่นเปิดตัวลดราคาจาก 590 บาท เหลือเพียง 390 บาท และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนอัศวินทุกคนที่เข้ามาฟังลำนำในปราสาท Movies Dinner แค่พิมพ์โค้ด The C Movie รับส่วนลดเพิ่มทันทีอีก 100 บาท พิกโนบีตัวช่วย boost สมองที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นชาวแอนดาว รอยนา หรือ First Men โดยเฉพาะสายเสพคอนเทนต์ดีๆ อย่างเรา สั่งซื้อได้เลยเพียงคลิกลิงก์ที่ description ในโลกของ House of the Dragon และ Game of Thrones อาจจะมีหลายตระกูลนะคะที่ไม่ชอบหน้ากัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยความแตกต่างหรือด้วยประเพณี แต่ก็ไม่มีตระกูลไหนเลยค่ะ ที่จะจงเกลียดจงชังกันเท่ากับตระกูล Bracken และ Blackwood ซึ่งทั้งสองตระกูลนี้ก็เป็นตระกูลที่มีอำนาจมากพอๆกันในแดนลุ่มน้ำ โดยทั้ง Bracken และ Blackwood ก่อนการพิชิตนั้นเคยเป็นถึงพระราชาในดินแดนของตัวเองเลยทีเดียว พวกเขาทั้งคู่สืบเชื้อสายมาจาก First Men จึงยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ตระกูลในแดนลุ่มน้ำที่นับถือเทพองค์เก่า อำนาจและกำลังพลของพวกเขาก็ไม่แพ้ตระกูลผู้ปกครองสูงสุดอย่างทอลลี่เลยทีเดียว และในบางช่วงพวกเขาก็ดูมีอำนาจมากกว่าด้วยซ้ำ สาเหตุที่แท้จริงเกี่ยวกับความบาดหมางของสองตระกูลนี้เลือนหายไปในประวัติศาสตร์ แต่ทั้งสองตระกูลนั้นเล่าว่า เดิมทีพวกเขาคือพระราชาแห่งดินแดนนี้ ส่วนอีกฝ่ายเป็นขุนนางทรยศที่ยึดอำนาจ แต่ในเรื่องเล่านั้นใครเป็นพระราชา ใครเป็นขุนนาง ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเล่าเป็น Bracken หรือ Blackwood เพราะต่างฝ่ายก็ต่างกล่าวหาอีกฝ่ายว่าเป็นผู้ทรยศ และบอกว่าตัวเองคือพระราชา ซึ่งในส่วนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องเล่าของ Blackwood นั้นจะมีน้ำหนักมากกว่านิดหน่อยค่ะ เพราะพวกเขาเล่าว่าในสมัยที่พวกเขาเป็นพระราชาเนี่ย พวก Bracken เป็นขุนนางที่คอยดูแลม้าศึกของพระราชา และตราสัญลักษณ์ของพวก Bracken ก็เป็นม้าหนุ่มสีแดงบนพื้นสีเหลืองจริงๆ แต่ไม่ว่าในเรื่องราวนั้นใครจะเป็นพระราชาก็ตาม ท้ายที่สุดในยุคของเอกอนผู้พิชิต ทั้งคู่ก็สาบานตนต่อตระกูลทาวลี่แห่งริเวอร์รัน ในประวัติศาสตร์ทุกๆสงครามในเวสเทอรอส หากตระกูล Bracken อยู่ฝั่งไหน Blackwood ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเสมอ เช่นเดียวกันกับสงครามมังกรที่จะถึงนี้ ท่านไม่มีทางจะให้ Bracken กับ Blackwood มาสู้ให้กับฝั่งเดียวกันได้หรอก นี่เป็นหนึ่งในคำพูดที่เราจะได้เจอในหนังสือ The Hedge Knight อัศวินพุ่มไม้ค่ะ และต้องบอกว่าความขัดแย้งของสองตระกูลนี้เนี่ยไม่ได้จบลงที่ Battle of the Burning Mill นะคะ เพราะหลังจากศึกการร่ายรำของมังกรจบลงแล้วเนี่ย ในยุคถัดมาก็จะมีเรื่องราวของคนสำคัญจากสองตระกูลนี้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างดี นั่นก็คือลูกนอกสมรสสองคนผู้เป็นตำนาน อย่าง Blood Raven Brynden Rivers และ Bittersteel Aegor Rivers ซึ่งทั้งสองเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในกบฏ Blackfyre ที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายปีนับจากนี้ค่ะ แต่ในซีรีส์ตอนนี้เราจะได้เห็นหนุ่มๆจากสองตระกูลนี้ค่ะ คนหนึงเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเบนจิคอตบลัดดี้เบนแบล็กวูดหรือเจ้าเบนบ้าเลือด ที่กำลังต่อปากต่อคำกับตระกูล Bracken แล้วอยู่ดีๆ ซีรีส์ก็ตัดไปเลยค่ะ ตัดไปตอนจบสงครามดื้อๆเลย โดยที่มาเล่ารายละเอียดทีหลังในสภาเขียวว่าลอร์ดแซมเวลแบล็กวูดเนี่ยเสียชีวิตแล้ว แต่สำหรับในหนังสือนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ถูกจดจำในชื่อ The Battle of the Burning Mill สงครามเผาโรงโม่ ตระกูล Blackwood นั้นนำโดยลอร์ดแซมเวลซึ่งเอาจริงๆ น่าจะเป็นแซมเวลคนเดียวกันกับที่มาขอ Rhaenyra แต่งงานในซีรีส์นั่นแหละค่ะ เพราะในหนังสือเนี่ยแกดวลกับ Bracken เพื่อ Rhaenyra เหมือนกัน แปลว่าแซมเวลคนนี้ตอนนี้โตแล้ว และสนับสนุนเจ้าหญิง Rhaenyra ลอร์ดแซมเวลแบล็กวูดดวลตัวต่อตัวกับเอมอส Bracken ในสงครามนองเลือด ที่ต่างฝ่ายต่างสนับสนุนเจ้านายคนละคน และเป็นศึกแรก ๆ ที่แดนลุ่มน้ำรบกันเอง การต่อสู้นั้นเป็นการผลัดกันโจมตี และเป็นลอร์ดเอมอส Bracken ที่สังหารลอร์ดแซมเวลแบล็กวูดลงได้ แต่เขากลับถูกลูกธนูสีขาวจากไม้เวียวูดพุ่งเข้าปักที่กระโหลกจนเสียชีวิต ลือกันว่าคนที่ยิงธนูดอกนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นท่านหญิงเอลิซอนแบล็กวูดลูกสาววัย 16 ปีของลอร์ดแซมเวล เจ้าของฉายา Black Ellie สตรีที่ในอนาคตอันใกล้นี้จะกลายเป็นสาวผู้เด็ดหัวใจน้ำแข็งของครีแกนสตาร์กศึกระหว่าง Bracken และ Blackwood ยังคงต่อสู้กันต่อไปเรื่อยๆ และสูญเสียกันทั้งสองฝ่าย จนกระทั่งเจ้าชายเดมอนปรากฏตัวพร้อมกับเจ้าหนอนเลือด คาแร็กซิส และกองทัพที่ประกอบไปด้วยตระกูลเฟรย์ตระกูลดารี ตระกูลรูท และตระกูลไพเพอร์ เข้าโจมตีปราสาทสโตนเฮจที่มั่นของพวก Bracken ทำให้ผู้สนับสนุนเอกอนที่สองในแดนลุ่มน้ำแทบจะวางดาบกันหมด เท่ากับว่าศึกนี้คณะดำได้ชัยชนะไปก่อนอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะการยึดปราสาท Harrenhal นั่นแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ แต่ซีรีส์นั้นต่างออกไปนะคะ เพราะว่าเดมอนเนี่ยเพิ่งจะยึดปราสาท Harrenhal ได้ ซึ่งในส่วน part การยึด Harrenhal ของเดมอนในซีรีส์เนี่ยทำออกมาได้คล้ายกับในหนังสือมากเลยค่ะ เพราะว่าในหนังสือเองก็บอกไว้ว่าไม่มีการต่อต้านสักเท่าไหร่ เนื่องจากผู้ปกครองปราสาทอย่างเซอร์ไซมอนสตรอง เขาก็ไม่ได้รักและภักดีกับลอร์ดของเขาอย่างลาริสตีนแปร ซึ่งก็ด้วยความแคลงใจในสาเหตุการตายของลอร์ดไลโอเนลสตรองและบุตรชายของเขาฮาวินสตรอง และในส่วนนี้เราจะได้เห็นบทสนทนาของเซอร์ไซมอนกับเดมอนที่ซีรีส์ให้น้ำหนักค่อนข้างมากกับการที่เดมอนดูจะพึงพอใจกับการถูกเรียกว่าฝ่าบาท หรือ Your Grace มากกว่าเรียกว่าเจ้าชาย หรือว่า My Prince นั่นเพราะเขาเองก็ถือตัวว่าเขาคือพระสวามีของราชินี และตัวแทนการต่อสู้ของอาณาจักร ตำแหน่งของเขาจึงคู่ควรให้ใช้คำพูดที่แสดงถึงความเคารพไม่ต่างจากพระราชา และที่ Harrenhal นี่เองเราจะได้เห็นอลิส ริเวอร์ส ลูกนอกสมรสผู้เป็นสตรี ว่ากันว่าเธอคือแม่มดที่ทรงพลังที่สุดในแดนลุ่มน้ำ และมองเห็นสิ่งต่างๆได้จากกองไฟ จึงทำให้เธอเนี่ยอาจจะเป็นแม่มดที่มีความคล้ายกับนักบวชแดงผู้นับถือเทพเจ้าแห่งแสงก็ได้ และอลิสคนนี้แหละค่ะที่จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในช่วงท้ายของสงครามมังกรนี้ และเธอก็ได้พูดคำทำนายกับเดมอนไปแล้วด้วยว่า You die in this place ท่านจะตายอยู่ที่นี่ ซึ่งเพื่อนๆที่อ่านหนังสือและทราบตอนจบแล้วเนี่ย ก็คงจะขนลุกไปตามๆกันนะคะสำหรับคำพูดของแม่มดคนใหม่คนนี้ และสำหรับฉากใน Harrenhal เนี่ย เราก็ยังจะได้เห็นนะคะว่าปราสาทนี้สมชื่อจริงๆกับคำว่าปราสาทผีสิง เพราะแม้แต่เจ้าชายเดมอน จอมป่าเถื่อนใจดำที่น่าจะมีจิตใจเข้มแข็งที่สุดก็ยังถูกหลอกหลอน โดยภูตผีที่สิงอยู่ในใจของเขา ภูตผีนั้นปรากฏตัวเป็นตัวแทนของความรู้สึกผิดจากอดีต Rhaenyra ในวัยเด็ก และศพของเจ้าชายน้อยเจเฮริส ขอเสริมนิดนึงนะคะ ภูตผีในจักรวาล A Song of Ice and Fire เนี่ย จะไม่ค่อยมาในรูปแบบของวิญญาณคนตายที่หลอกหลอนผู้คนค่ะ แต่จะมาในฐานะของคนที่รัก เพื่อหลอกหลอนให้จิตใจของผู้พบเห็นนั้นสั่นคลอน Rhaenyra ในวัยเด็กคือตัวแทนของสิ่งที่เขาปรารถนาและโหยหา นั่นคือการได้เป็นทายาทของพี่ชาย และได้รับการยอมรับในฐานะเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตน เธอปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับซากศพหัวขาดของเจ้าชายเจเฮริส และพยายามที่จะเย็บมันเข้าด้วยกัน พร้อมกับคำพูดที่ว่า Always coming going aren't you? And I have to clean up afterwards. ท่านน่ะมาแล้วก็ไปตลอดเลย แล้วข้าก็ต้องมาตามล้างตามเช็ด ตรงนี้เนี่ยสื่อให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าลึกๆแล้ว เดมอนถูกหลอกหลอนจากการที่ทิ้ง Rhaenyra มาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และปล่อยให้เธอต้องเผชิญหน้ากับข่าวลือเลวร้าย ที่เขานั้นเป็นต้นเหตุ ต้องบอกว่าของเขาแรงจริงๆค่ะสำหรับปราสาทอาถรรพ์นี้ แต่มันก็ไม่แน่นะคะว่าภูตผีที่เขาเห็นเนี่ย จริงๆแล้วอาจจะเกิดจากเวทมนต์ของอลิสริเวอร์ก็ได้ เพราะเมื่อเดมอนตื่นจากภวังค์หลังจากที่เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าต้น weirwood เขาก็พบว่าอลิสยืนอยู่ตรงนั้นด้วย ต้นเวียวูดในป่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของเทพองค์เก่าค่ะ ก็ไม่แปลกที่ภูตผีหรือเวทมนต์คาถาจะถูกปัดเป่าไปถ้าอยู่ต่อหน้าทวยเทพ ข้ามมาดูสภาฝั่งคณะเขียวกันบ้างค่ะ ตอนนี้เอกอนที่2เนี่ยได้สร้างความเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง ตั้งแต่ให้เซอร์คริสตัลโคลดำรงตำแหน่งหัตถ์พระราชา และยังแสดงความไม่ฉลาดถึงที่สุดด้วยการแต่งตั้งเพื่อนวัยรุ่นของเขาให้เป็นอัศวินหน่วยราชองครักษ์ผ้าคลุมไหล่ขาว ทั้งที่ตำแหน่งนี้โดยเฉพาะในช่วงสงครามควรจะเลือกคนให้เหมาะสม เพราะหน้าที่โดยตรงของพวกเขาคือปกป้องชีวิตพระราชา แต่ดูจากองครักษ์ชุดใหม่แล้ว คิดว่าต่อให้อยู่กันทั้ง3คน เซอร์แฮโรลด์เวสเทอร์ลิงคนเดียวก็น่าจะจัดการทั้งหมดได้ในเวลาไม่นาน และในสภาเขียวเราจะได้เห็นว่าเซอร์คริสตัลโคลหัตถ์พระราชาคนใหม่ ก็ดูจะให้ความสำคัญกับแดนลุ่มน้ำเช่นเดียวกัน เขาอยากจะไปรบโดยนำกองทัพของเขาที่ส่วนใหญ่เป็นพวกไฮทาวเวอร์และหน่วยพิทักษ์นคร ไปรวมพลกันที่คราวแลนด์และเดินทัพต่อไปยังแดนลุ่มน้ำ เอกอนที่2เองก็แสดงออกว่าเขาอยากจะบินไปร่วมรบด้วย ซึ่งเอมอนตาเดียวก็ได้แสดงความเห็นว่าพี่ชายของเขานั้นควรจะอยู่ในเมืองหลวงมากกว่า คำพูดดูง่ายๆนะคะ แต่เหมือนว่าเจ้าตาเดียวเนี่ยจะจงใจกระแทกมันเข้าที่ใจของพี่ชาย มันดูเหมือนว่าเขากำลังบอกว่าพี่ชายของเขานั้นอ่อนแอ ตรงนี้ก็แอบทำให้เราเห็นค่ะ ว่าจริงๆแล้ว ลึกๆแล้วเจ้าตาเดียวก็ปรารถนาในบัลลังก์เหล็กเช่นกัน เพราะถ้าเอกอนพี่ชายของเขาไปรบ และเกิดพลาดพลั้งเสียท่าขึ้นมา คนที่จะได้นั่งบัลลังก์ในช่วงสงครามนี้ ก็มีแต่เขาเท่านั้น และดูเหมือนว่าคำพูดท้าทายแทงใจนี้ก็จะได้ผลนะคะ เพราะเอกอนก็รีบไปลองชุดเกราะเหล็กกล้าวาเลเรีย ชุดเกราะของเอกอนผู้พิชิต ที่เขาใส่ตอนที่ขี่มังกรมาพิชิตอาณาจักรในทันที แต่ดูเหมือนว่าพอเอกอนที่2ใส่แล้วเนี่ย มันไม่มีสง่าราศีเหมือนกับนักรบสักเท่าไหร่ค่ะ และในฉากนี้เราจะได้เห็นบทสนทนาระหว่างเอกอนที่2กับลาริสตีนแปร ลอร์ดผู้กระซิบ ที่ทำให้เราได้เห็นว่าลึกๆแล้ว เอกอนก็หวาดระแวงการช่วงชิงบัลลังก์จากคนใกล้ตัวเช่นเดียวกัน และก็เป็นอย่างที่เราได้เห็นกันค่ะ ว่าความอยากออกรบของเขานั้นมีได้ไม่นาน จะด้วยคำพูดของลาริสหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ไปสนุกที่โรงเหล้าและซ่องนางโลม ตามคำชวนของอัศวินหน่วยราชองครักษ์หนุ่มของเขา ซึ่งที่ร้านเหล้านี่เองที่เราจะได้รู้จัก Ulf the White ชายผมซีดที่อ้างตัวว่าเป็นหนึ่งในลูกนอกสมรสของพวกทาร์เกเรียน โดยเขาบอกว่าเขาเป็นลูกชายของเบลอนทาร์เกเรียน บุตรชายของกษัตริย์เฒ่าเจเฮริส ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเล่าเรื่องนี้ทำไม แต่ตัวละครนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในอนาคตค่ะ เพราะเขาคือหนึ่งใน Dragon Seed เมล็ดพันธุ์แห่งมังกร ที่จะกลายเป็นผู้ขี่เจ้า Silver Wing มังกรปีกเงินตัวใหญ่ในตำนานที่ยังไร้ผู้ขี่ และในฉากนี้เราก็จะได้เห็นไดอาน่าสาวใช้ที่เคยถูกเอกอนล่วงละเมิดและอาลิเซนก็ให้ออกจากวังไป กลายมาเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ในโรงเหล้า ซึ่งตัวละครไดอาน่าเนี่ยเราก็ได้รู้จักเธอในซีรีส์ในซีซั่น1มาแล้ว และในซีซั่น2เธอก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆคือตัวละครนี้ไม่มีในหนังสือค่ะ ต่อจากฉากในโรงเหล้าก็เป็นฉากที่ซ่องนางโลม ที่เอกอนนั้นไปเจอเอมอนนอนอยู่กับนางโลมสูงอายุ และเอกอนที่กำลังเมาไวน์ก็ล้อเลียนเรื่องนี้กับเจ้าตาเดียว พร้อมกับหัวเราะเยาะเขา ซึ่งดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยเอมอนจะไม่พอใจเอามากๆเลยนะคะ เพราะอย่างที่เราได้เคยเล่าไปแล้วนะคะว่าเอมอนนั้นลึกๆแล้วเขามีปมเรื่องแม่ และเขาก็ขาดความรักความอบอุ่น จนต้องมาลงเอยด้วยการบำบัดในซ่องนางโลมแห่งนี้ และทั้งหมดมันควรจะเป็นความลับ และไม่มีใครรับรู้ แต่พี่ชายของเขารู้แล้ว และดูเหมือนว่าพระราชาองค์นี้จะเก็บความลับไม่ได้ด้วย ต้องมาดูกันค่ะ ว่าเจ้าตาเดียวจะผูกใจเจ็บกับพี่ชายตัวเองในเรื่องนี้หรือไม่ และสุดท้ายจะลงเอยเช่นไร ตัดมาที่สภาคณะดำของ Rhaenyra กันบ้างนะคะ ดูเหมือนสภานี้จะไม่มีที่ปรึกษาที่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ เมื่อไม่มีลอร์ดคอลิสงูทะเลที่ต้องไปคุมการต่อเรือที่ดริฟมาร์กและเดมอนที่บินไป Harrenhal สภาของ Rhaenyra จึงเหลือแต่คนแก่และคนโง่ พวกเขาแนะนำคำแนะนำที่เหมือนจะไม่เข้าหูเธอเลยสักนิด โดยเฉพาะเซอร์อัลเฟรดบรูมที่ตอนก่อนหน้านี้เขาเคยกล้าลุกขึ้นมาแสดงความเห็นว่า Rhaenyra นั้นอาจอยู่เบื้องหลังการสังหารเจ้าชายเจเฮริส อัลเฟรดบรูมเป็นอัศวินจากตระกูลเล็กๆในแดนตะวันตก โดยเขาถือเป็นอัศวินที่อายุมากที่สุดในดราก้อนสโตน เขารับใช้มาตั้งแต่สมัยกษัตริย์เฒ่าเจเฮริส และที่เขาได้ร่วมสภาของ Rhaenyra เนี่ย ก็เป็นเพียงเพราะว่าเขาแก่และ Rhaenyra ให้เกียรติเฉยๆเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้เขากล้ามากถึงขนาดหัวเราะเยาะความคิดของราชินี Rhaenyra เลยทีเดียว ดูทรงแล้วก็น่าจะอยู่ในสภานี้ได้อีกไม่นานแล้วล่ะค่ะ แต่อยากให้เพื่อนๆจำหน้าอัลเฟรดบรูมคนนี้เอาไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะถ้าเป็นไปตามหนังสือเนี่ย ช่วงท้ายของสงคราม เขาจะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึง และชวนช็อกมากๆเลยค่ะ สภาลงความเห็นว่ามังกรคือหัวใจสำคัญในการชนะศึกครั้งนี้ ซึ่ง Rhaenyra เองไม่อยากที่จะส่งลูกๆของเธอไปรบ หัวอกคนเป็นแม่ย่อมหวาดกลัวการสูญเสียลูกไป โดยเฉพาะลูกๆของเธอทุกคนยังมีแค่มังกรตัวเล็กๆ แต่การกดดันของสภาทำให้เธอต้องรับฟังและนำไปใคร่ครวญให้ดี คนเดียวที่พอจะมีเหตุผลและเห็นใจเธอ รวมถึงให้คำปรึกษาที่ดีในสภาแห่งนี้ คือเจ้าหญิงเรนิส ที่ครั้งนี้เธอช่วยเตือนสติสภาว่า Rhaenyra นั้นสำคัญแค่ไหน และความรอบคอบนั้นคือสิ่งที่จำเป็นในยามนี้ Rhaenyra ตัดสินใจส่งลูกๆของเธอ คือจอฟฟรีย์ เอกอน และวิเซริส ไปแดนหุบเขาตามคำขอของเลดี้เจนแอริน เพราะปราสาทเอียรี่นั้นอยู่สูงจนไม่มีกองทัพใดขึ้นไปถึงได้ เลดี้เจนจึงกลัวแค่มังกร และต้องการให้มังกรมาคุ้มกัน แต่มังกรของพวกเด็กๆนั้นยังตัวเล็กเกินกว่าจะต่อสู้ การไปแดนหุบเขาครั้งนี้ จุดประสงค์ที่แท้จริงของ Rhaenyra จึงเป็นการปกป้องลูกๆให้ห่างไกลจากสงครามมากที่สุด และเธอยังส่งเรนากับไข่มังกรจำนวนหนึ่งไปด้วย ซึ่งดูเหมือนตัวเรนาเองก็ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นัก เธออยากจะร่วมรบในสงครามครั้งนี้มากกว่า แต่ติดตรงที่เธอนั้นไม่มีมังกร และใน episode นี้นะคะ ทั้งคณะดำและคณะเขียวในตอนนี้ก็ได้แต่งตั้งหัวหน้าหน่วยผู้กระซิบของตัวเอง เพราะทั้งสองฝ่ายต่างรู้ว่าศึกนี้ข้อมูลคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เอกอนเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เขามี คือลอร์ดลาริสสตรอง ซึ่งลาริสตีนแปรก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ว่าเขาล่วงรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ ในขณะที่ Rhaenyra เลือกเจ้าหนอนขาวมิเซเรีย ผู้มีข้อมูลมากมายใน King's Landing ถิ่นของศัตรู และมิเซเรียก็ได้พิสูจน์ความภักดีด้วยการเตือนเรื่องการมาของเซอร์อาริก ในตอนนี้เนี่ยมีหลายซีนเลยนะคะ ที่มีแต่ในซีรีส์แต่ไม่ปรากฏในหนังสือ เช่น การที่เซอร์คริสตัลโคลและเซอร์เกวนไฮทาวเวอร์เจอกับมังกรมูนแดนเซอร์ของเบลล่า และนั่นทำให้คณะดำล่วงรู้ถึงแผนการของโคลว่ากำลังรวบรวมกองทัพ ซึ่งจริงๆ ฉากนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะคะ เพราะกองทัพออกจากเมืองยังไงข่าวก็ต้องแพร่กระจายไปอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องให้เบลล่าบังเอิญไปเจอหรอกค่ะ แต่ก็เป็นไปได้ว่าซีรีส์อยากจะเพิ่มบทให้เบลล่ากับมังกรของเธอ ซึ่งออกมาน้อยมากๆ จริงๆ ก็น่าจะมีเท่าที่เห็นในตัวอย่างนั่นแหละค่ะ และอีกประเด็นที่นำเสนอในฉากนี้ ก็อาจจะเป็นการแนะนำให้เราได้รู้จักนิสัยของเซอร์กเวนไฮทาวเวอร์ด้วย ว่าเขานั้นเป็นคนไม่จริงจัง จริงๆ แล้วเอาพื้นที่ตรงนี้ไปเล่าเรื่องความขัดแย้งของ Bracken และ Blackwood ได้เพิ่มเยอะเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ในเมื่อซีรีส์เลือกที่จะนำเสนอแบบนี้ และสุดท้ายค่ะ ฉากปิดของตอนนี้ที่หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกๆ นั่นก็คือฉากที่ Rhaenyra พูดคุยกับอลิเซนในวิหาร King's Landing โดยเธอนั้นเดินทางไปด้วยเรือในชุดของแม่ชี พร้อมกับหัวหน้าหน่วยราชองครักษ์เซอร์สเตฟฟอน ดาร์คลิน และเข้าถึงตัวอลิเซนได้อย่างง่ายดายก่อนที่จะพูดคุย คือฉากนี้มันมีคำถามในหัวเยอะมากเลยค่ะ ทำไมเดินทางเร็วจัง ทำไมราชินีอลิเซนไม่มีคนคุ้มกัน ทำไม Rhaenyra ถึงเสี่ยงตัวเองขนาดนั้น คือจริงๆในฉากนี้ถ้าอลิเซนสั่งทหารมาจับตัวคำเดียวสงครามก็จบเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เรามองว่าซีรีส์ทำให้เรารู้สึกว่า Rhaenyra เนี่ยดูไม่รอบคอบเอามากๆเลยค่ะที่เลือกเดินทางไปแบบนี้ และการสนทนาของสองคนนี้ก็พูดกันในแบบที่ใจเย็นมาก พูดเรื่องสิทธิการนั่งบัลลังก์และเจ้าชายแห่งพันธสัญญา แถมปรับทุกข์กันเรื่องลูก คือเข้าใจนะคะว่าซีรีส์เนี่ยจะสื่อว่าทั้งสองคนนี้อยากจะยุติสงคราม และยังมีความเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉากนี้ที่เพิ่มเข้ามา และแตกต่างจากในหนังสือ จะมีผลกับเนื้อเรื่องขนาดที่ควรจะให้น้ำหนักมากขนาดนั้น หรือจริงๆแล้วซีรีส์ต้องการจะสื่อให้เราได้เห็นเพียงแค่ว่า Rhaenyra นั้นได้มารับรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมีต้นตอมาจากความเข้าใจผิดของอลิเซน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรเปลี่ยนแปลงไป เพราะท้ายที่สุดอลิเซนก็ยืนกรานว่าไม่มีอะไรที่เข้าใจผิด โดยภาพรวมนะคะ การเดินเรื่องใน episode นี้เนี่ย เป็นไปแบบเรียบๆ เรื่อยๆ เหมือนจะเป็นแค่การปูทางไปถึงฉาก peak ในตอนต่อๆไปเท่านั้น แต่ก็มีรายละเอียดหลายอย่างที่น่าพูดถึงอยู่พอสมควรค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องราวที่จะวิเคราะห์พูดคุยกันก็คงจะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ